อ้อเย็นนี้ไม่ต้องทำโอนะ เดี๋ยวพี่จะมีประชุมกับหัวหน้าพรรค
ทำเรื่องอะไรกันคะ
ประเด็นอดีตรองหัวหน้าพรรคลวนลามสาว
ค่ะงั้นเจอกันตอนเลิกงานนะ
อ้าวอ้อพร้อมแล้วเหรอ
พี่โดบวันนี้อ้อกลับกับพี่โดบไม่ได้แล้วนะคะ
พร้อมยัง อ้าวแล้วทำไมล่ะอ้อ
เพราะอ้อมีโอต่อเนี่ยคะ
อะไรกัน เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่ามีนัดมีนัด ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ก็งานอ้อยังไม่เสร็จนี่พี่
อ้าวแล้วจะเอายังไง อย่างนั้นอ้อกลับเองแล้วกัน
ทำไมไม่รับสักที ทำไมไม่รับสักที อย่าปล่อยให้รออย่างนี้ฉันน้อยใจ ทำไมไม่รับสัก
ช่วยด้วย
เสียดาย อดเลยกู